อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสา มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัท ธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวา ติ
องค์ใด พระสัมพุทธ
สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลนมาน บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุวคนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคกันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักร สุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ไกลไกล ก็แจ้งโจ บประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนดน้อม ศิระเกล้าบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้นนิรันดร
สวากขาโต
ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วินยู หีติ
ธรรมะคือคุณากร
ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตสันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำได้นับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และก้าวกับทางนฤพาน สมยาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสูจน์พิเศษสุขใส อีกทำต้นทางคันไล นามขนาดคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจจะครอง ให้ล่วงลูปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีการณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ
สงฆ์ใดสาวกศาสดา
รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเศษบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดหัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันภัยสร้างแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับหรือตรา ข้าขอนบหมู่พัสดาพบทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรสัย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ
พาหุง
สหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโคราชเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวตุเตชยสิทธินิจจัง
ปางเมื่อพระองค์ปรมาพุทธ
ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสภาหุภาหุวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเมขรประทัง คาชาเหียมกระเฮิมหาน แสงเสกสราวุธประดิษฐ์ กะลาคิดจะร้อนราน รุมพลพหล พายุหปาน พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินนราชา พระปราบพหล พายุหมารมาเรืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ทานาทิธรรม วิธิกุล ชนะน้อมมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวาจานา และนามามิองค์สาม ขอจงมีกรพระสยาม ชัยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พระเดชชาเทียมม น ขอไทยผจญพิชิตภัน อลิเมนมุนินทร